กินสดสด
วิ่ง
เอ้ยเอ้ยฟ้าผ่าเอ้ยเอ้ยฟ้าผ่าเอ้ยว้าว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 
หนีหนีหนี แบ็กกระดับแบ็กกระดับ
มิสเตอร์บอมบาสติกโอโม
ป๊อปป๊อปป๊อป
อีกเลย
แตกแตก
เอ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเอ้ยหลบ
ตืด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 
หลบดิจิตอล หลบดิจิตอล หลบดิจิตอล
ตืดตืด
นี่คือริงกี้แรดเว้ย
หลบดิจิตอล
เข้าสอบปากคำเนื่องจากคำให้การของ
หลบดิจิทัล
ที่ ที่มีผู้ให้การช่วยเหลือและ
อะไรมันหลบได้
หลบดิจิทัล
กำลัง
ตายโอ้โห
เมื่อบ่ายวานนี้
ทำเป็น ทำทำอย่างยากไอ้ทำเหมือนมันหลบยากกันขนาดนั้นน่ะ
โบบาส
เฮ้ย
ที่ของผมเอง
เวอร์เองก็เวอร์
โดยแจ้ง ว่าต้อง เพิ่มเติม
มิสเตอร์บอมบาสติก
กระโดดทำไมอ่ะกระโดดยิ่งกระโดดยิ่งโดนน่ะเป็นสายล่อฟ้า
ไม่โดนไม่โดนน่ะเห็นไหมไม่โดนน่ะ
ว่าลงมือฆ่าเหยื่อทั้ง สิบสี่ ราย โดยรับเพียงประเด็น
ยิ่งกระโดดยิ่งโดนปัญญาอ่อน
ลนเลยลนเลย
ฮะ
ไม่เป็นไร
ชุดล็อก
แอมแอมแอมเอาเอา
ว่า ติด
แฮปปี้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 
ว่า ไอซ์ไซยาไนด์ ก่อนยอมรับว่าได้ไซยาไนด์มาจากไหน
โอ้โหใช้สารไซยาไนด์กับเสพติด
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่า
ยาเสพติดโคตรสุด
โชกุน
ไซยาไนด์
โชกุน
เหยื่อก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่าง
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มากแต่ นี้ต้องนำไปเปรียบเทียบว่าตรงกับข้อมูลในสำนวนหรือไม่โดยในวันพรุ่งนี้เข้าสอบปากคำอีกครั้ง
คิวฮิม
การรับ
คิมเขียนก็ได้
ไม่มีการรับสารภาพ เข้าใจไหมครับ บอกว่าเพียงแต่เอา เอาไซยาไนด์ให้นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้นะก็ไม่ใช่การรับสารภาพ เหมือนที่เขายื่นเอกสาร
คือบิกกี้แรด
เจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับนะเพราะฉะนั้นเขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์ก่อนรับสารภาพกับผมนะครับแล้วติดต่อกับพนักงานสอบสวนผม
ไม่มันไม่ใช่อิลู
ฮะไหนอ่ะ
วันนี้เรา
มินาติมันคือบิลไซเฟอร์
แต่ว่าเป็นเอ่อ
ไหนมีอยู่ไหน
เมื่อผู้ต้องหาอยากพบเราให้พบนะครับนะแต่ส่วนจะให้การยังไงเนี่ยนะ
มันไม่ใช่อิลูมินาติมันไม่ใช่อิลูมินาติ
ไม่ชื่อ
มันไม่ใช่อิลูมินาติมันคือบิลไซเฟอร์
โถไร
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้ฝากไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้ให้คำปรึกษา
ฮะ โถไร
ไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะไอ้ไอ้ที่มันเป็นเอ่อ
ว่าอุบายต่างๆนั้นไม่มีประโยชน์พอเจ้าหน้าที่ตรวจการตามพยานหลักฐาน
อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงที่ผมฟ้าๆใครนะแต่นั่นก็ผมสีแดเนียลเนี่ยวะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับกรณีของหนุ่มชาวต่างชาติรายหนึ่ง
ทำไมเราพูดมากกัน เอ้า
ที่ก่อ
เช้าแล้ว
วะ
เฮ้ยใครใช้พลัง Made in Heaven
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครใช้พลัง Made in Heaven
เอออะไรอะไรอะไรข้อความอะไร
เฮ้ยใครใช้พลัง
ข้อความอะไรข้อความ
Made in Heaven นะเราอยู่หน้าต่างเลยแล้วอยู่ดีเช้าเสร็จเลยอะ
อะไร เออ
ตามและ ไว้ได้
Made in Heaven จ้ะ
เออออกไปดูไม่พิมพ์ข้อความอะไร
เข้าตรวจสอบ คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับ
เราคือเราไม่คือเราจะไม่อ่านเนื้อเรื่องใช่ไหม
ที่ถนน ราช
เราจะดูภาพอย่างเดียว
หน้า
ไม่อ่านไม่อ่าน
อันนี้อะไรอะ
เนี่ย
ไม่อ่าน
เสียชีวิตอยู่บน
C
ป้อง
ที่นอน
U ศูนย์
ป้องกันหลบหนี
มีรอยถูกแทงด้วยของมีแผลส่วนข้อมือซ้ายถูกเลื่อยถาก
มันไม่ปลอดภัย
และพบร่องรอยการถูกเลื่อย
เราควร มี shelter อยู่ที่ใดสักที่หนึ่ง
เอ็งคนพูดเหรอเราเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ
จริงจริงจริง เราต้องมี shelter บ้านเราเนี่ยจะโดนเผาระเบิดแน่นอน
คือเกมมันควรเลือกที่จะใส่ไดอะล็อกให้คนถูกต้องนะ
โอ้
ปิดครับ
เพราะเขาปิดเสียงไว้แล้วมันยังบอกว่าเขาได้ยินอะไรบางอย่างอีก
ท้ายที่เห็นผู้ตาย ผู้ตายเดินออกจากลิฟต์
Made in Ohio
โดยทั้งสองพูดคุยกันด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
นี่
เสียงอะไร
ส่วนภาพวงจรปิดวันที่
โอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
สิบสี่
เฮ้ยกรีดกรีดกรีด
เฮ้ยติดเชื้อไอ้กิจติดเชื้อ
กรีดกรีดดีแล้วดีแล้ว
ไอ้กิจเฮ้ยอย่ามาแพร่ดิ
กรีดกรีด
กรีดกรีด
ไอ้กรีด
กรีด
กิจไอ้กิจเตะออกกลุ่มเลย
กรีดอ๋อ
กรีด
เตะออกกลุ่มเลยโธ่
กรีดดีกรีดดีกรีดเร็วดีกรีดเร็ว
มันเองก็ยังจะมาหาเราอีกเนาะ
ตัวเองไปส่งที่
เอ้ย
อะไรของเองเนี่ยโอ้ยคน
ช่วยด้วย
กรีด ที่ตายคนเดียวอย่างด่วน
ทั้งสองทีไม่สามารถเข้าไปได้
ทำไมคนที่แปลกกันจังวะคือแบบรู้ว่าตัวเอง
ชายคนนี้เขาก็ ไป
มิสเตอร์พมบาสติก
ติดเชื้อก็ยังจะมาหาคนอื่นเนี่ย เตะออกกลุ่มเลย
ที่คอนโดมิเนียม ที่
<laughs>
ย้อนกลับมาแจ้ง
เออนั่นแหละมันบอกมันบอกจะไม่ฮิวเองด้วย
มาชิล
ไหน
ไม่ต้องฮิวมันแล้วไม่ต้องฮิวไอ้กิจแล้วไม่ต้องฮิวไอ้กิจด้วยปล่อยมันไป
หิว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 ลองหิวกิด
ไม่ต้องฮิวกิจ
หิวหิวแล้วหิว
หิวยังไงอะหิวยังไงอะ
social distancing ดิก็เราไม่ใช่เราไม่ใช่คนที่ฮิวได้อะให้คนที่มันฮิวได้แต่ไม่ต้องไม่ต้องฮิวกิจด้วยไอ้กิจ
คนไหนหิวอะ
กิจ social distancing social distancing กิจ social distancing อย่าเข้ามาหาเรา social distancing เออนั่นแหละ
กลุ่มชายชาวโปแลนด์รายนี้ได้ที่
หายาให้กิจเร็ว
ที่คลองลึกจังหวัดสระแก้ว
กิดยามอยู่ไหนล่ะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เกมอย่างนั้น
ชาก่อนที่จะนำตัวมาที่
ดู กิจมันเป่งพลังเนี่ยมันมีคนติดโควิดอีกแล้ว
มันมีคนติดเชื้อสองคนแล้วเฮ้ย ติดโควิดโควิด
โดยผู้ต้องหานั้นไม่ได้มีท่าทีเครียดนอนหลับ
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เขาโดนอะ
รวมทั้ง
โอ้ย
หนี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 เอ้ยช่วยด้วย
ว่ามีการ
ไปหามาเจ็ดอัน
อีกหนึ่งเหตุการณ์
กิจ
แล้วไปหามาเจ็ดอันเลย
กิจ
ติดติดกันหมดแล้ว ติดกันหมดแล้ว
ไอ้กิจ
ติดกันหมดแล้วช่วยด้วย
อย่า อย่า
มันมาแล้ว
ก็ไม่ต้องกลัวเราดิไอเดี๋ยวเราก็หยุดเองให้อะไรอยู่ใกล้อ่ะ
กิจมันจะมองยาว
ไปดิ
เดี๋ยวมาแล้ว
สีม่วงและถุงน้ำปลาร้า
ไฟไฟฆ่าเชื้อโรคไฟฆ่าเชื้อโรค
ตั้ง กระท่อมในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ได้ขว้างปาถุงใส่
เฮ้ย <laughs>
ปอดบวมเว้ย
งั้นเราไปรอที่แคมป์นะ
เป็นโรคปอดบวมก็ไม่บอก
เราไปรอที่แคมป์นะ
เร็วเลยทุกคนไปหายาสารพัดประโยชน์แล้ว
ทีนี้ถามถึงสาเหตุก็คิดว่ามีอยู่สองเรื่องคือก่อนหน้านี้
ทุกคนวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเร็ว
ไม่ใช่บ้านเราต้องมาไฟเพจก่อน
หลังวิ่งกลับ
ถ้าคนป่วยให้มาตรงนี้มันจะได้รักษาเรา
เคยทะเลาะกับ เคลียร์กันไปแล้ว
ไหนไหนไหนไอ้ตรงจุดไฟอยู่ไหนวะ
จุดไฟที่บ้านนี่หว่าไอ้ตรงนี้ไม่ขึ้นต้องกลับบ้านจริง
เพื่อนสองคนนี้ก็เคยทะเลาะกับร้านเบียร์ที่ทะเลาะ
มันจะมีตรงนี้ไปทำไมวะ
เอออย่านะ
เอ้า โอ้โห
ให้ชิว
แล้วแต่ว่า ดูจากหลังจากเกิดเหตุค่ะตอนตีสามยี่สิบแล้วประมาณตีสามยี่สิบนาทีมีรถออกจาก
อะไรของเองวะอย่าระแวงดีโชว์มันลด tier ห้า tier ห้าแค่นั้นไม่ไม่ใช่หรอกน้อยกว่านั้นอีก
ไป ตีสามยี่สิบเป็นสามพ่อโอ้ผ่านร้านอะไรผ่าน
เฮ้ยมันมาเว้ย
มิสเตอร์บอมบาสติก
บอมบัฟฟอนตัส
ไม่คนไม่คุณไม่ใช่คนจริงนะคุณไม่โดน damage ในเกมนี้
ห้องหนึ่ง น้อง
โอ้
ที่
ย
ผู้หญิงเขานะ
โอ้ย
ดูจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องดีเฮ้ยพ้วกนี้มันขี้โลก
โอ ย ช่วยด้วย
อียูซูน โอ้โหดูแม่ง ไอกันมันแหบเลย
ดูดิ มีแต่คนโง่อะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งครับ
เฮ้ยไอโชว์ไม่ต้องหรอก ปล่อยให้มันตายไปเถอะ
ไปดูเหตุการณ์นี้ บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
อย่า
มาเรามานั่งตรงนี้ ถ้าใครจามใส่เราเราก็จะได้เออ
มิสเตอร์บอมบัส อ๋อ อ๋ออย่างนี้
นั่นแหละมัน
เออมันอยู่ในบ้าน
นี่เอง
เนี่ยมันก็หาเองไม่ใช่เหรอวะ นี่แหละ นี่คือจุดที่เราต้องกินกันเองเว้ย
เออ
โคตรพีคเลย
กินกันเองเนี่ยนะ
เกมแรกอยู่นะครับ
ใช่ time to eat
เราเป็นฝ่ายเสิร์ฟ นำอยู่สิบสามแปด
เลือกใครดีเลือกไอ้คนที่มันไม่ยอมไปรักษา เออ คนไหน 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 ไอ้คนไหนที่มันไม่ยอมไปรักษา
เนี่ยคนนี้ไงคนเลือดคนเลือดเยอะๆเนี่ยคนเลือดตกเยอะๆเนี่ยคนเนี้ย
แปดครับ
เออ คนที่เลือดน้อยๆอ่ะ เออ เนี่ยแหละ ไอ้เนี่ยแหละ ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ด้วย เพราะไอ้ผู้หญิงคนนี้ติดก่อนผู้หญิงคนนี้ติดก่อนจะรักษาก่อน
เพราะผู้หญิงคนเนี้ยมันควรจะติด มันควรจะติดฮิตเว้ย
ไอ้นี่ติดหลังแต่ไม่ยอมรักษา
เพราะไม่อยากให้คนที่แบบ
มันก็เลยเลือดน้อย
แบบ เกรียนนะไม่ยอมเข้าบ้าน ไม่ยอมเข้าบ้านตอนป่วยมาก
โน อ๋อ
สวยสิจะเข้ามาทำไมวะ
กินมาไม
ไม่ ไม่เลยเหรอ ไม่เลยครับ คุณเลือกสองด้าน
นี่แหละเออไอ้เบคอนแฮร์
เรดแฮร์คนไหนอะ
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
นี่ไงเรดแฮร์
เออแหละบทไอ้เบคอนเลย มันไม่ใช่ red hair มันมันคือเบคอนเว้ยดูดีๆเบคอนนะเนี่ย
ใช่เขารู้
ไหนเบ
เบคอนผู้หญิงอะเบคอนผู้หญิง
ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีความสัมพันธ์กับ เค จี บี
แอร์แบก
อาจจะไม่ใช่แต่ก็นับถือกัน
แอร์มังกรี
วงการเดียวกัน
และกินไอ้นี่เลย
เราจะกินเพื่อนกันเองเลย
กินไอ้นี่ eat bacon ใช่เรากินเบคอนเว้ย
กินมัน
เพราะเบคอนเป็นอาหาร
เออกินเบคอนเลย
มีใครเคยกินเบคอนบ้างไหม
กินเบคอน
มีใครเคยกินเบคอนบ้าง
เคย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 
เบคอนจริงๆอะนะ
ยูบีเดด
จริงเคยจริงเคยกินเคยกิน
เบคอนแซ่บๆครับ
เบคอนกรอบกรอบ
มึงเคยเห็นไหมวิธีเอาเปลือกกล้วยไปทำเบคอน เบคอน
น้ำเคี้ยทางเดียวที่เราจะมีชีวิตรอด
เบคอนมันยังพูดเบคอนอีกอะ
อืม
ว่าจะผ่านตัวดีหรือจะใช้แบบตีดี
เออบดเบคอนเลยบดเบคอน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 
เบคอน
เบคอน
เบคอนบดเบคอนเฮ้ยไอโชว์
เฮ้ยอย่าโหวตดิ
เบคอนเบคอน
ไอโชว์ไอโชว์ไอโชว์โดนกิน
โย
ไอโชว์ดูหน้า
เออ
ไอโชว์ดูน่ากิน
no no
เออนั่นแหละมาให้เวลากินเขาได้กินแขนเขาได้กินแขนน่ะ
เขาได้กินแขน
ได้กินขาได้กินขา
เฮ้ยโอ้โหคนนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดชัดเลยว่ะดูดิ